แอปแผนที่ที่ใช้อยู่ ที่ใช้ประจำจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Alpine Quest นะครับ นี้เปิดออกมา อยากให้ซื้อตัวจริงตัวเต็มไปเลย สองร้อยสี่สิบ กว่าบาท จะจะใช้ได้ตลอดไม่ต้องมาต่อรายปีนะครับ คราวนี้เนี่ย มันก็จะมีเมนู อยู่ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ เมนู นะครับ เริ่มตั้งแต่เมนูแรกนะฮะ ก็จะเป็นเมนูที่เราเข้ามาปั๊บเราต้องมาที่เมนู Setting เราก็จะ Setting ตามที่ ที่เซตเอาไว้ตามนี้ เดี๋ยวจะ Capture แล้วก็ส่งให้อีกทีหนึ่ง แต่ส่วนที่จะเน้นย้ำก็คือส่วนของ Current Heading Display ซึ่งให้เลือกเป็น Line เลือกตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ เน้น พอเลือก Setting เสร็จปั๊บ โหมดต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นการเลือกแผนที่ การเลือกแผนที่เนี่ยให้เราเลือก available map แล้วเลือกแผนที่ Google Terrain เพื่อดู เพื่อดูสภาพภูมิประเทศเป็นแผนที่แผนที่ภูมิประเทศนะครับ เลือก Google Terrain แล้วก็แปะหน้าด้วย เลือกตรงนี้ เดี๋ยวนะ ผิด แปะหน้าด้วย Google Satellite เราเลือก add as layer นะครับ ซึ่งทำให้เราว่าเวลาเราดูสภาพภูมิประเทศเนี่ย เราจะดูได้ทั้ง แบบเส้น contour แบบนี้ แล้วบางทีเราจะต้องดูสภาพพื้นที่จริง เราก็สามารถที่จะทับอย่างนี้ได้เลย ครับ เวลาดูจะใช้ประกอบกัน สอง ตัวนี้ โหมดนี้ผ่าน โหมดต่อไปจะเป็นโหมด การเลือก วาง place mark นะครับ ก็ มีตั้งแต่การเลือกแบบ waypoint แบบอื่นๆ สามารถวัดขนาดวัด slope ได้ ทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง หรือว่าเราจะหา location ก็หาได้ หาได้ทั้งทุกรูปแบบเลย จะหาอาหรับก็ได้ นะครับ แต่หลักๆเราก็จะหา location name บ้าง แล้วก็เป็น latitude longitude แบบนี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวจะลงลึกทีละอัน อ่า อ่ะต่อไป จะเป็นโหมดของการเปิด จี พี เอส นะครับ เวลาใช้งานจริงๆเราก็กดตรงนี้เพื่อเปิด จี พี เอส จะขึ้นเป็นสัญญาณอย่างนี้ขึ้นมา แล้วเวลาเราเดินป่าจะให้มันแท็กเส้นทาง เราก็กดไปที่ Track Recorder นะครับ ปั๊บขึ้นมา โอเค เรียบร้อย แค่นี้ครับ แล้วก็ เราปิดสั่งให้มันปิดแท็ก แล้วก็กด ปิดแท็ก ส่วน Explorer Mode นี้เป็นการที่ว่าเวลาเราต้องการเดินกลับ แล้วก็เปิดโหมดนี้ก็ได้ มันจะนำทางกลับเหมือนกับเราขับรถยนต์เลย ซึ่งอันเนี้ยมันต้องลองในพื้นที่จริงทีนึง นะครับ โอเค ต่อไป เราไม่ใช้เราก็ปิดไปก่อน อันสุดท้ายคือเข็มทิศ เข็มทิศอันนี้คือทีเด็ด พอเรากดปั๊บ เห็นไหมฮะ มันจะมีเส้น เส้น เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ทำให้ เรารู้ว่าเราจะมุ่งไปทางไหน นี่นะครับ เราหัน จี พี เอส ไปไหน เราก็ไปทางนั้น นะครับ สมมุติว่า ไปที่ยอดเขาหนึ่ง สมมุติเราอยู่ที่ ทีจอซี นะครับ หมู่บ้าน ทีจอซี ที่เราไปยอดมะม่วง เราอยากรู้ว่ายอดมะม่วงอยู่ทางไหน เราหัน หัวมือถือเราไปเลย ปึ้ง อันเนี้ย เราก็จะทับ จุดที่เราต้องการจะไป ทำให้เรารู้ว่า ทิศเนี้ยคือทิศที่เราต้องการไป ดังนั้นยังไงเราก็ไม่หลงทิศ นะครับ อันนี้คือ โหมดเข็มทิศ ก็ ลองเอาไปเล่นกันดู จับกันดู สงสัยตรงไหนถามได้เลยนะครับ